สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะ วันนี้อาจจะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องเด้อพี่น้องจ๋า แอดกลับต่างจังหวัดเนาะมานอนอยู่บ้านสวนนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ ก่อนไปรับชมของวันที่3เนาะเรามาดูผลของวันที่2กันก่อนนะคะ วันที่2นะคะหน่วยเฉพาะกิจออก705เนาะ705แอดก็ไม่มีเนาะแอดมีแต่70นะคะอันนี้ก็หลุดไปเนาะ แล้วก็ล่าง17เด่นที่0มาเด่นที่7มานะคะ17แอดก็หลุดไปนะคะ ส่วนพิเศษนะคะ848นะ48ตารางตัวเด่นมานะคะ48เข้าชุดกันตัวที่เน้นด้วยเนาะ ส่วนล่างนะคะ85 85หลุดไปนะคะ ส่วนปกตินะคะ479แอดมี97นะคะพี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับเนาะ479แตก3ตัวนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้เข้า3ตัวเนาะ เข้าตารางนะคะ ส่วนล่าง88 88แอดหลุดไปเนาะ VIP นะคะ505ล่าง21อันนี้หลุดไปนะคะตารางนะคะแตก3ตัวนะคะแล้วก็ตัวที่แอดจับคู่ให้เข้า2คู่เนาะ ก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางนะคะ ไปดูกันต่อเนาะของวันที่3นะคะ เดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนเด้อพี่น้องจ๋า หนาวหนาวพี่น้องจ๋ามาบ้านฝนตกเนาะ ฝนตกทั้งลมทั้งฝน ฝนตกปล่อยๆทั้งวันเลยวันนี้กลางคืนมาก็ลม หนาวเย็นๆเหมือนหน้าหนาวเลยนะคะ ฮานอยสูตร มัดรวมนะคะ ชุดกัน วิ่งรูดนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นเรามาดูตารางกำลังวันเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางแอดก็จะมี0นะคะ3 8 9 5 1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดจับคู่เนาะ9กับ6ตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมกลับหัวเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ วิ่งรูดที่0กับ8เนาะ ฟันที่0นะคะ0กับ8ฟันที่0เนาะพี่น้องจ๋าเรามาจับคู่กันนะคะ0ก็จะมี03นะคะ09 09กลับหัวเป็น06ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า85นะคะ98 38 13เนาะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี20 28 36 95เนาะ กันเบิ้ลไว้ที่33นะคะ33กับ00นะพี่น้องจ๋า มาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะ03 09นะคะ09เป็น06ด้วยเนาะ แล้วก็38 13เนาะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันแอดเน้นไปที่20นะคะ28ถ้าชื่นชอบเหมือนกันเนาะก็อย่าลืมนะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืม จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนะคะ นำไปพิจารณาดูเนาะถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเด้อพี่น้องจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ